ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับเนาะเพราะว่าเกมของเรามีการอัปเดตแล้วนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมของฟรีนะครับเนาะมีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของกิจกรรมลับด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะว่ากิจกรรมลับนะครับสามารถรับของได้ฟรีนะครับเนาะแล้วก็มีแต่ของ rare ๆด้วยนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุด rare ๆนะครับเนาะที่แบบว่าไม่มีขายด้วยนะครับเนาะแล้วก็หายากมากๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมลับนะครับเนาะแต่สามารถแลกได้ฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกกิจกรรมลับนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมส่วนอื่นนะครับที่แบบว่า GM แจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มีวิธีการเล่นด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังเล่นไม่เป็นนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนเล่นละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของของฟรีหรือว่าอยากรู้นะครับว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเนาะมีของฟรีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้จริงๆนะครับเนาะว่าจะรับจุดไหนอะไรยังไงบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบอกเป็นละเอียดแล้วกันนะครับเนาะว่าของฟรีมีจุดไหนบ้างนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมลับนะครับเนาะเราสามารถรับได้ยังไงบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีจากพี่นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู 9,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรกาลิน่านะครับเนาะมูลค่า 300 บาทนะครับถ้าอยากได้ก็รับฟรีๆไปเลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 9,000 คนดูนะครับก็อย่าว่าพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะก็จะเปามาเลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้ฟรีนะครับเนาะถ้าอยากได้เพชรจากพี่พี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้กิจกรรมฟรีนะครับเนาะก็คือดูพี่ได้เลยนะครับเนาะขั้นแรกนะครับให้เราเข้ามาตรงที่ร้านค้านะครับเนาะนี่นะครับเมื่อจิ้มเข้ามาร้านค้าแล้วนะครับเนาะเราก็ให้จิ้มคำว่าแลกของขวัญนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับหรือว่าแลกของรางวัลนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คืออันแรกนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะสามารถใช้ผนึกกีตาร์นะครับเนาะเพื่อมาแลกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นทางด้านแบบว่าชุดนะครับเนาะปกติได้เติมเอานะครับเนาะ1,499 เพชรเลยนะครับวงน้องแต่วันนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีนะครับแล้วก็สำหรับสายฟรีนะครับเนาะใครที่แบบว่ามีโทเค็นแดงเยอะๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าถ้ามีโทเค็นแดงเยอะๆนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของชุดฟรีตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่สามารถแลกได้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่ามีทางด้านของส่วนตัวนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกางเกงนะครับเนาะแล้วก็รองเท้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ของเก่าก็ยังไม่ได้นำออกไปนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากแลกก็ยังสามารถแลกได้อยู่ในจุดนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโทเค็นแดงครับเนาะสามารถแลกได้ฟรีๆนะครับก็ถือว่าเป็นจุดลับเลยนะครับเนาะที่แบบว่า หลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับของฟรีนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้บัตรเพชรบัตร diamond นะครับเนาะก็คือจุดนี้นะครับเราสามารถใช้เหรียญ rank นะครับเนาะแลกได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ใช้โทเค็น rank นะครับเนาะแลกได้แบบนี้เลยนะครับเนาะเต็ม max อยู่ที่5ใบเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็1 season นะครับเนาะสามารถแลกได้1ครั้งนะครับเนาะใน2อันนี้นะครับวงน้องรวมๆกันแล้วนะครับเนาะก็จะเป็น10ใบนะครับเนาะบัตร diamond 5ใบแล้วก็บัตรปืน5ใบนะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะแต่ต้องได้เพิ่มเพชรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมตัวใหม่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับเนาะจุดนี้นะครับวงน้องสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเราจะได้นำโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถหาได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเล่นกับคนเก่าหรือว่าเล่นกับเพื่อนคนใหม่นะครับเนาะก็สามารถหาได้นะครับเนาะเมื่อเวลาจบเกมนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าโทเค็นตัวนี้ครับสามารถแลกสูทตัวนี้ได้นะครับเนาะก็เป็นสูททรงไทยแบบนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าปกตินะครับเนาะเมื่อก่อนนะครับวงน้องก็คือขายแพงมากนะครับเนาะก็อยู่ที่ประมาณ599เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่วันนี้นะครับเนาะก็คือเอามาขายนะครับเนาะก็คือให้ฟรีๆเลยไม่ใช่ขายนะครับวงน้องก็คือแบบว่าเอามาให้ฟรีๆแบบนี้เลยนะครับเนาะเพียงแค่เล่าไปหาโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะเมื่อจบเกมออกมาก็จะได้รับนะครับเนาะแล้วก็เอามาแลกได้เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของซูเปอร์ไซนะครับเนาะ2ชุดซูเปอร์หญิง2ชุดนะครับเนาะในจุดนี้ครับชุดแรกก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสวยมากนะครับเนาะผู้หญิงคงชอบแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสวยจริงๆนะครับเนาะแล้วก็สำหรับซูเปอร์ไซนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็มีทั้งชุดผู้หญิงมีทั้งชุดผู้ชายนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุดผู้หญิงก็คือโดนใจมากๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสายฟรีจะได้รับทุกคนแน่นอนนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นก็ต้องไปหาโทเค็นตัวนี้ก่อนนะครับเนาะใครที่แบบว่าหาไม่เป็นก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนหาละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดผู้ชายก็คือต้องไปหาโทเค็นเหมือนกันนะครับเนาะถ้าไม่มีโทเค็นตัวนี้นะครับก็คือจะไม่สามารถนะครับเนาะรับได้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะก็หาไม่ได้ยากนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหาได้ง่ายๆนะครับเนาะในโหมดทั่วไปนะครับเนาะหรือว่าโหมด 4vs 4นะครับเนาะเวลาจบเกมมาก็สามารถรับได้เลยนะครับเนาะซึ่งผู้หญิงตัวนี้นะครับวงน้องก็แยกให้เรานะครับเนาะถึง4ชิ้นส่วนนะครับเนาะก็มีส่วนตัวส่วนหัวส่วนกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของซูเปอร์ไซส์ตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้นะครับเนาะปกติขายในราคา 1,299 เลยนะครับวงน้องก็วันนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแจกให้ฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนจุดนี้นะครับเนาะจะได้แน่นอน 100% นะครับเพราะว่าจุดนี้นะครับเนาะก็คือเราสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าของฟรีเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้ของฟรีก็คือชุดนี้ก็สามารถรับได้แบบฟรีๆนะครับเนาะชุดที่แบบว่าโปรนะครับเนาะชอบใส่เยอะที่สุดนะครับเนาะในส่วนของชุดตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าส่วนใครที่เล่นโปรนะครับเนาะส่วนมากจะใส่ชุดนี้เยอะมากนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่วันนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คืออัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆแล้วนะครับเนาะก็สามารถไปเอากันได้เลยนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุด Booyah ตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นชุด Booyah แบบนี้นะครับเนาะที่แบบว่าได้มาครบเซตเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับเนาะกลับมาอีกครั้งแล้วก็แจกอีกครั้งแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่แบบว่าได้เล่นกิจกรรม Booyah นะครับเนาะก็น่าจะได้รับไปแล้วนะครับเนาะในส่วนของชุดตัวนี้นะครับวงน้องก็คือปัจจุบันนะครับเนาะมีมาแจกแล้วนะครับเนาะเราก็สามารถรับได้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะในส่วนของชุดตัวนี้นะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องก็ได้นะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็ถือว่าตอนนี้นะครับก็สามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะอยู่ในเซิร์ฟไทยเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครเป็นสายฟรีนะครับเนาะคงดีใจแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับของฟรีนะครับวงน้องก็คือสำหรับของฟรีนะครับเนาะยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแต่ตอนนี้ก็คือกำลังทยอยอัปเดตเข้ามาอยู่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ในส่วนของหน้ากิจกรรมนะครับเนาะก็คือสำหรับหน้ากิจกรรมนะครับเนาะวันนี้ที่เราสามารถรับได้นะครับวงน้องก็คือใครที่แบบว่าลงไปเล่นโหมด 4v4 นะครับเนาะก็คือตอนนี้ re-rank แล้วนะครับเนาะถ้าใครลงไปเล่นก็ออกมารับได้เลยนะครับวงน้องเล่นครบตามจำนวนนะครับเนาะก็ออกมารับได้เลยนะครับเนาะในส่วนของ skin ระเบิดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากๆนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือเอฟเฟกต์นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ได้เริ่มต้นใหม่นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องก็คือต่อไปนี้นะครับเนาะจะมีการการันตีแล้วนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็คือการการันตีนะครับเนาะที่แบบว่ายังไงเราก็ได้นะครับเนาะถ้าครบ 100% นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแสดงว่าทุกคนต่อไปนี้นะครับเนาะถ้าเราสุ่มไปเรื่อยๆนะครับก็คือจะไม่มีเกลือแล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่าเราจะได้แน่นอน 100% นะครับเนาะไม่ว่าเป็น skin ปืนตัวไหนนะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็วันนี้ก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องใครที่แบบว่าจองกิจกรรมไว้นะครับเนาะก็รีบไปรับได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะมีกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนกดจองนะครับเนาะก็คือถ้าเรากดจองไปนะครับเนาะวันนี้เราก็สามารถรับได้แล้วนะครับเนาะในส่วนของบัตรปืนบัตร diamond นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสามารถรับได้ฟรีๆเลยนะครับเนาะในส่วนของจุดนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าของฟรีตอนนี้นะครับเนาะก็กำลังอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับวงน้องก็มีทางด้านของตู้ Lucky Royale ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าถ้าใครอยากสุ่มนะครับเนาะรีบไปสุ่มได้แล้วนะครับวงน้องเพราะว่าสามารถรับได้ฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ Lucky Royale ตัวนี้นะครับเนาะสามารถรับได้ฟรีๆรับได้แบบทุกคนเลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องมีเหรียญกอรอย่อนะครับเนาะก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากๆนะครับวงน้องแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า แยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนนะครับเนาะก็มีทางด้านของส่วนทรงผมนะครับเนาะหน้าตาชุดแล้วก็กางเกงแล้วก็รองเท้านะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าชุดที่สวยมากๆนะครับเนาะสมกับการรอคอยแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับของฟรีหรือว่ากิจกรรมลับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะชอบคลิปแนวนี้นะครับที่พี่มารายงานกิจกรรมของฟรีหรือว่ากิจกรรมที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่อยากได้ของฟรีจากพี่ก็อย่าลืมละกันนะครับวงน้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปไม่ได้คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้อะไรก็อย่าลืมขอมาละกันนะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย